อ่าสวัสดีค่ะ
เกอร์นี่นะ
สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกส
เอ้ย
เอ้าเฮ้ย
อะไร
ยังไงเนี่ย
อ่า ตอนนี้
เราจะมาแข่งติดสติกเกอร์
มีปัญหาหน่อย
โอ
กัน
นี่นี่บนโต๊ะกินข้าวนะ
้ย
แต่ว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่
เด็กๆเอาสติ๊กเกอร์มาด้วยขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่นี่นี่
อ่าอ่าอ่าให้ให้
อย่า
อันนี้
ทุกคน
ถอดออกนะ
เป็นสติกเกอร์เหมือนแบบ
อย่าถอดออกนะขี้เกียจติด
ตุ๊กตากระดาษที่แม่แอนเล่นตอนเด็ก ๆ เลย เมื่อก่อนเป็นกระดาษอย่างเดียวนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเป็นสติกเกอร์แล้วเนี่ยเนี่ยมันติดสติกเกอร์ได้ด้วย
ทีนี้ ทีนี้เด็กๆเมื่อกี้เนี่ย เด็กๆเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาจับเวลากันว่าสามนาทีสามนาทีแล้วก็เนี่ยมันคือจริงๆมันมีมีหลายหลายชั้นนะ มันเป็นแบบผู้หญิงตัวเปล่าๆโป๊ๆก่อน
ใช่ อ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆอ่าเป็นผู้หญิงโป๊โป๊ตัวหนึ่งเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
อ่า
ก็มา
จะให้ป๊า
แล้วก็แปะ
แปะชุด
ป๊า
ชุดมา
อีกที
ติดสติกเกอร์อันนี้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
ถ้าใครได้ติด
อ่าอ่าอ่าโอเคน้องเกดว่าไงนะอ่ามานี่มานี่เอามานี่
คนนั้นจะชนะ ถ้าป๊าป๊าจะ
อ่า
ติดสติกเกอร์อันนี้จะติดไว้ที่ตัวคนไหนคนหนึ่ง
ฝั่ง ผู้ ฝั่ง สีชมพูนี่คือของใครคะสีชมพู
ของกา
ฮะสีชมพูนี่ของกาย
น้องเกดเอาเอาแบบ
ส่วน ส่วนสีฟ้านี่ของใคร
เอาแบบนี้ไง อันนี้หนูติดสติกเกอร์เอง
อ๋อสีฟ้าของเจเจนะ
อ่า
ของจิของพี่เกตนะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวดิป๊าป๊าให้เอาให้เขาดู
ป๊าป๊าจะติดสติกเกอร์ที่ตัวคนไหนสักคนหนึ่ง
อ่าทีนี้เขาบอกว่าให้ให้ให้พ่ออินตัดสิน อย่าอย่าเพิ่งมาจับว่า
จะติดคนไหน
ว่า เอาแล้วจะติดยังไงเราเอากำลังจะ
จะคุยกันรู้
ก็ให้ติดจากตรงนี้ไงให้ติดจาก
ตัดสิน อ่ะงั้นให้เพื่อนๆตัดสินดีกว่า เออชอบของใครคอมเมนต์หน่อยสิ
แต่ป๊าป๊า
อันนี้ของกาย
แต่
อ่านี่ของกายนะ
น่ารักมุ้ง
หนู
ให้ดู
มิ้ง
สวยกว่าหนูสวยกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมน้องกายน้องกายถึงไปเล่นของผู้หญิงอ่ะ
โดนเจ้บังคับเล่นด้วยนะคะ
สนุกไหม อ่าโดนมาทำเล่น อ่าเนี่ย
หนูชนะหนูชนะ
อ่าไอ้ดูนิ่งๆดิ
เอา
อยู่
ให้ให้ดู
ให้หนูนะ
นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
นิ่งๆให้ดูนิ่ง
เอาของหนูนะอะไรเหรอ
อยู่นิ่งๆกายอย่ากระดกนิ้วดิอย่ากระดกนิ้วอ่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้ให้พูดอะไรหาเสียงก่อนอ่ะอ่ะ
อ่ะ หาเสียง
อันเหรอ
บอกว่า
อ่าโหวตให้กายนะอ่า
โหวตของกายกันเยอะๆนะคะของกายชุดอลังการเวอร์วังอลังการงานล้านดาวล้านดวงขอคะแนนให้น้อง
อ่าพูดหน่อยเดี๋ยว อ่าขอคะแนนขอคะแนนอ่ะ
ฮัลโหล
กายด้วยนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่าตา
อ่ะเกส
ต่อไปของหนูช่วยโหวตให้ของหนูเยอะกว่ากายนะ
เกต
ของหนูสวยกว่านะ ของเจ้ไม่สวยเลย
อ่า เดี๋ยวจะรออ่านนะรออ่านนะ
ของเจ้ไม่สวย
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
กว่าเลยของกายสวยเลือกของหนูเยอะๆนะ
ก่อนเดี๋ยวเราบอกก่อนว่าสติกเกอร์ชุดเนี้ยคือมันมีข้อดีมากเลย เพราะว่า
ปี
ยังไง
ในชุดเนี่ย มันจะมีฉากแบบนี้ให้เราเหมือนแบบได้เล่นตุ๊กตากระดาษด้วยสมมุติว่าแบบอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรประมาณนี้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเราก็สามารถเล่นตุ๊กตาดอกแดกดอกแดกได้น้องแก้ขอดูแผ่น
อืม เกตอ้าวกิน อืม ไม่มีซอสมะเขือเทศเลย
อ่าแล้วในแผ่นจริง
แต่นี้หนูดึงไปเยอะแล้วนะ
ๆอันนี้คือโดนโดนดึงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะมีแบบว่าเป็นชุดหลากหลายให้เราสามารถแบบว่าเลือกแต่งตัวตุ๊กตาได้ ในหนึ่งแผ่นเนี่ยก็จะในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีเอ่อตุ๊กตาแบบโป๊โป๊มีแต่ชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่สองตัวแล้วก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าโบติดผมหมวกอะไร
ไม่ได้โปขนาดเห็น
มีกางเกงในไหม
อย่างนี้
มี
อ๋อมีกางเกงในอ๋อ
ใช่มีกางเกงในก็บอกว่ามีชุดชั้นในไงเก็ตลอง
มีชุดชั้นในอยู่
กายลองลอกชุดนี่ป๊าป๊าลองลอกชุดออกมาให้หน่อยสิ
มากินอยู่
เกดลอกชุดออกมาก่อนใช่ไหมอยากเห็นตัวเปลือยๆ
อันเนี้ยที่รีวิวกับพี่ซานไปไง
ใช่
ใช่ไหม
อ่า อันนี้เป็นตัวจริงที่แบบออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้โป๊ซะทีเดียว แล้วเราก็มาแต่งตัวตุ๊กตากันอะไรประมาณนี้
แบบนี้นะ
อันนี้นะ ไปติดตามช่องซานแบรี่นะ
ใช่ช่องพี่ซานะคะ
เออ เออพี่ซานนะเพราะว่าถ่ายคลิปร่วมกันมาแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นรีวิวแบบ
เออ แข่งกันมาแล้วรอบ
เราแข่งประกวดกันอยู่นะคะ
ใช่ แต่ว่าใครชนะก็ไม่รู้ต้องให้คนตัดสิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครชนะใครชนะใคร
นี่ตอนนี้เรา
เฮ้ย
อยู่ร้านอาหารนะคะ เราอยู่ที่
ฟังฟัน
ร้าน The Pizza Company ป๊าป๊าอาหารมาแล้วใช่ไหม
จาน
ป้ากินแล้วป้าไว้ก่อน
อันนี้กินหอมทอดนะคะ หอมทอด หอมทอดใครเคยกินบ้างนี่ให้ดู
เจ้าคอมพานี
หอมทอดเป็นอย่างนี้ เป็นหอมกลมๆ หอมเขาชิ้นใหญ่มากเลยนี่ โอ้โหชิ้นใหญ่
ใครเคยกิน The Pizza Company มั้ง
ชิ้นใหญ่เกือบเท่าหน้าแม่แอนนะใช่แต่จะบอกว่าพิซซ่ามันมีอยู่สองเจ้านะ
เม้นหน่อย
ที่ดังๆใน
ร้อน
ในประเทศไทยก็คือ The Pizza Company กับ Pizza Hut แต่จะบอกว่า The Pizza Company อร่อยกว่า แต่จริงๆแล้วคือมันขึ้นกับปากแต่ละคนนะ บางคนก็อาจจะทานพิซซ่าฮัทอร่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าชอบร้านไหนคะ
เนี่ยชอบร้านเนี้ยเพราะว่า ไม่งั้นคงไม่กิน
เพราะว่า
ไม่งั้นคงไม่เลือกร้านเนี้ย
อ่าเดี๋ยว เรารอพิซซ่ามานะรอแป๊บนึงขอตัวไปมัมอืม
อย่าอย่าให้ลูกอืมอืม
โอ้ พิซซ่ามาแล้ว ว้าว ยืดเล
โอ้โหดูมันยืด
ย
โอ้โอ้มันยืดมันยืด
ยืด มันยืดเยอะมาก
ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะ
ให้หนูเลียไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเอาขาดแล้ว
กายเดี๋ยวมันหล่น เดี๋ยวหอมหล่น เดี๋ยวหอมหล่น
เอาเอาเข้าปากมันด้วย
มันมันไม่จริง
ทำไมเอามือ
อันนี้ของเกสเกสเหรอ
ทำไมเอามือแบบนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า นี่ของเจเจ้ค่ะ
เจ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 กินหนึ่งชิ้น
หนึ่ง
ขอปลาหมึกนี้ได้ไหม
วันนี้ป๊าป๊าจะกินกี่ชิ้นคะ
มาป้ากินได้หมดแหละอืมอันนี้ของมาม่าอ่ะ
โอ้วเยอะมาก เยอะมาก นี่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวหนู
อันนี้เรียกว่าพิซซ่าอะไรนะ
ขอชี
ซีฟู้ดค็อกเทลอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ของกายเอาไหนเนี่ย
หืม กายเอานี้ไหม
นี่เอาหมูแฮมเยอะๆอ่ะ
แฮมแฮม meat meat เนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนี่ของกาย
กินก่อนนะอืม
อ่า โอเค
ใส่ออริกาโน่ไหมลูก
ไม่อร่อยเหรออ่ะไว้เนี่ย
เอาไหม
ไม่ได้มามา
โอ้ยชิ้นมันยืดมามากเลยกำลังมาแบบร้อนๆกายอย่ายุ่งเก๊น่าเกลียดอ่ะป๊าป๊ากินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ป้าไม่สนละอืม bye bye แล้วนะ เออ กินก่อน
เกด bye bye กาย bye bye กาย
ไป bye bye ไปแล้ว
กายครับ bye bye อ่ามาม้า bye bye บ้างป๊าป๊าถือให้หน่อย อ่า ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Madame Ann นะคะ คนละช่องกับทูมาดามทีวีนะคะ
อ่ากดสสองช่องนะฮะเออ
ใช่ ติดตามกันสองช่องนะคะ
อืม bye bye
ดูด้วยนะสองช่อง
สองช่องเลยนะ โอเค
ดูเก๊กไกรีวิวหนมของเล่นด้วยนะ เดี๋ยวจะเล่นพลอยเฟสให้ดูด้วย
เออ เออ